สวัสดีครับเพื่อนเพื่อน RECU ที่รักของอาจารย์ทั้งหลาย วันนี้และอีกอาทิตย์หนึ่งเป็นการเปลี่ยนถ่ายระหว่างปี 67 สู่ปี 68 นะครับ มีอะไรเปลี่ยนแปลงเยอะมากครับผมก็จะพูดถึงการเปลี่ยนแปลงตรงนี้ นะสองเรื่องวันนี้เป็นวันจันทร์ธรรมดาผมจะพูดเรื่องเน้นไปที่กทม แต่วันนี้กทมเป็นอวัยวะที่สำคัญที่สุดของประเทศ ผมจะพูดกว้างไปอีกนิดนะครับ เพราะปลายปี 67 นะฮะประชาชนเขาคาดหวังว่ารัฐบาลจะให้อะไรบ้าง ซึ่งคุณอุ๊งอิ๊งเตรียมไว้แล้ว จะแถลงการว่าประชาชนทำที่ผ่านมายังไง จะให้ของขวัญเป็นยังไง และจะปี 68 เป็นยังไง เพื่อ <coughs> โทษนะให้ประชาชนที่อยู่ภายใต้ดูการดูแลของรัฐบาลชุดนี้นะครับ 67 ล้านคนได้เห็น mentality เห็นการบริหารนี่อันแรกเลย เรื่องที่สองผมก็จะพูดลงมาลึกนิดเพราะเป็นเรื่องกทม แล้วกทมล่ะกทมเป็นคนที่รวยที่สุดจนที่สุดอยู่ที่นี่ ประชาชนประเทศไทย 28% ของประชาชน รวยสุดและจนสุดอยู่ในกรุงเทพผมก็จะพูดถึงบทบาท policy ของกรุงเทพ ระยะ 67 68 และของท่านผู้บริหารในนี้เนี่ย topic หัวข้อวันนี้ผมจะพูดถึงปี 68 เป็นปีแห่งสองพายุร้าย สองพายุ พายุแรกพายุจากข้างนอก พายุที่สองคือพายุจากข้างใน เดี๋ยวผมจะพูดเรื่องอีกที และ ของขวัญนะครับ ของขวัญที่ น่าเป็นห่วงของนายกอุ๊งอิ๊ง ไม่อยากจะพูดกับของขวัญประจำปีเป็นยาพิษ ผมไม่อยากจะพูดให้แรงนะ เป็นของขวัญที่ให้มา โดยประชาชนเป็นคาดไม่เป็นห่วงว่ามัน ไม่น่าจะเป็นของขวัญสองเรื่องนะครับ เอากลับไปเรื่องแรก นะครับ 68 เป็นปีแห่งสองพายุร้าย พายุแรกมาจากภายนอก การเปลี่ยนแปลงของ the world change มีเยอะแยะ เอาง่ายๆเศรษฐกิจกันแล้วกันครับ อเมริกาขึ้นมาแล้ว ตัดการ นะครับภาษี ผมพูดหลายทีแล้ว ประเทศไทยอย่าหวังจะส่งออกนะ คู่ค้าที่ใหญ่ที่สุดของเราคืออเมริกา อเมริกาจะขึ้นภาษี ของไทย ซึ่งได้เปรียบเชิงดุลการค้ามหาศาล อย่าไปหวังว่า export ไทยจะดีหนึ่งละเรายัง หวังอยู่นะ สอง โดนัลด์ทรัมป์มาเนี่ยปั๊มเงินเฟ้อทั่วโลก เงินเฟ้อเมืองไทยด้วย เงินเฟ้ออะไรด้วย เมื่อเกิดเงินเฟ้อของแพงขึ้น คนจะตกงานนะครับ ไม่มีงานทำทั่วโลกตกงาน ไทยก็ตกงานด้วย นี่คือปัญหา ของปีนี้นะครับ 3 GDP จะไม่ดี นะครับ เพราะน้ำท่วมจะเอาที่ไหนไปดีครับ น้ำท่วมยังไม่ได้แก้ไขเลยเนี่ยเรื่องน้ำท่วมเรื่องอะไรต่างๆ พวกนี้นะครับ เพราะฉะนั้นติดลบเยอะเหลือเกินนะครับ น้ำท่วมเอ่ย เรื่องที่น่ากลัวมากที่สุดคืออาชญากรผู้ร้ายครับ ฆ่ากันตายดูสิครับการเมืองท้องถิ่น นะครับฆ่ากันตาย ไปดูสิ ตำรวจกับผู้ร้ายนะครับต้องพูดตรงนี้ครับไม่รู้ว่าเป็นอะไรกัน กลางวันเป็นตำรวจกลางคืนเป็นผู้ร้ายเขาบอกตำรวจต้องเลี้ยงผู้ร้ายไว้จับขโมย ผู้ร้ายก็บอกต้องเลี้ยงตำรวจ นะฮะไว้ ฟันตำรวจเนี่ยไปอย่างเงี้ยเพราะนั้น นี่คือคนที่เราจะคาดหวังฝากไว้แล้วคุณทักษิณ ที่ยากที่สุดคือเรามียุคนี้นะเขาบอกประเทศไทยเป็นประเทศแปลกประหลาดมากครับมีนายกรัฐมนตรี2 คน คนหนึ่งอยู่ใต้ดินคนหนึ่งอยู่บนดิน เนี่ยหลายคนก็พูดอย่างนี้ อันที่สองคือมีอย่างเงี้ย ใต้ดินขึ้นมาคลุมบนดิน มาชี้นำอะไรตลอดเวลาเลยนะครับอย่างเงี้ยครับ เพราะนั้นการเมืองไทยเป็นอย่างเงี้ยครับเป็นไปได้ยังไงนะครับคราวที่แล้วผมก็พูดบอกว่า ขึ้นมาเล่นบนดินครับให้ลูกสาวถอยไปได้แล้วท่านทำบาปอยู่ทำบาปอยู่ขึ้นมาเลยครับ มาตอนนี้ก็ได้รับอภัยโทษหมดแล้วขึ้นมาซะการเมืองจะได้ชัดเจนยิ่งขึ้นขณะนี้ไปว่าคนอื่นเขาเป็นอีแอบ1 นิ้วชี้คนอื่น3 นิ้วชี้ตัวเองใช่ไหมเนี่ยครับ ประเทศไทยเป็นอย่างนี้ครับทุกอย่างเป็นอย่างนี้หมดเลยนะครับมันก็เกิดปัญหา เรื่องที่สอง ที่ผมจะพูดคือของขวัญปีใหม่ที่ท่านทั้งท่านนายกบนดินและนายกใต้ดินพยายามจะให้ กับคนไทยเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่เป็นของขวัญมันอาจจะเป็นยาพิษหรือยาขมยกตัวอย่างเลย หนึ่งท่านกำลัง ทำให้คนไทยเนี่ยโปรยเงิน อันแรกเอาเงินในกระเป๋าโปรยอันที่สองท่านจะขึ้นภาษี ได้มาแล้วมาโปรยอีกบาปกรรมบาปกรรมบาปกรรมคนไทยตอนนี้นะครับไม่มีงานทำ เศรษฐกิจจะตกต่ำข้าวของแพงเขาไม่ขึ้นภาษีกันแล้วครับคราวที่แล้วผมพูดถึงเมืองที่เขาต้องยกเว้นภาษีเมืองที่น้ำท่วมเมืองอะไร ท่านจงให้ของขวัญครับ เมืองที่ถูกน้ำท่วมฟื้นฟูไม่ได้ลดภาษีได้ไหมไม่ใช่ขึ้นภาษีครับไม่มีใครว่าหรอกครับลดภาษีเขาให้เขาปลูกเพาะปลูกได้ขึ้นมาหน่อยไม่งั้นเขาก็แย่สิครับเนี่ยครับนี่คือไม่รู้ เป็นของขวัญ หรือยาพิษนะครับหนึ่งละภาษีสามที่ผมพูดหลายทีแล้วต้องพูดอีกทีท่านจะให้ยาพิษเขาคือท่านจะผ่านกฎหมายซึ่งเขาไม่ต้องการนะ กฎหมายคาสิโนเนี่ยนะฮะไปคิดดูให้ดี บาปกรรมมอมเมาประชาชนแล้ว คนจะจนหมดอีกคนจะไม่มีงานทำจะไปเล่นคาสิโนหมดครับผมเล่าให้ฟังที่ฟิลิปปินส์นะคนไม่มีงานทำแท็กซี่วันวันหนึ่งเดียว เล่นอะไรครับเล่นหุ้นเพราะที่ฟิลิปปินส์1,000 บาทก็เล่นหุ้นได้อะไรก็เล่นหุ้นได้มันเป็นการพนันออนไลน์หมดแล้วเนี่ยครับ 3-4 เรื่องที่ นะของขวัญกำลังจะเป็นยาพิษเนี่ยนะสี่ท่านจะปรับแก้ไขรัฐธรรมนูญโอ้โห น้ำท่วมครับใส่ก็ปัญหาเร่งด่วนคือน้ำท่วมแก้ปัญหาเขาซ่อมแซมซะ แล้วก็สร้างงาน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 ผมพูดแล้วเอาเงินที่โปรยไปซ่อมแซมนะคนก็จะมีงานทำนะผมพูดหลายที่แล้วต้องพูดอีกครับเพราะมันจะขึ้นไปปีหน้านะครับ นะแล้วท่านอดีตนายกกระโดดขึ้นมาเลยนะท่านก็เสียงดีเดี๋ยวนี้ครับ ท่านลงไปเล่นการเมืองท้องถิ่นอุบลราชธานี ท่านลงไปเล่นการเมืองลึกเกินไปแล้วนะครับระวังนะครับอันตรายนะครับ เดี๋ยวนี้เล่นการเมืองถึงอันตรายถึงชีวิตนะครับระวังนะครับมันจะขึ้นมาเล่นการเมืองระบบถึงชีวิตซึ่งไม่ดีเลยนะครับนี่คือสิ่งที่ เลวร้ายต่างๆนานาเพราะฉะนั้น นี่พายุร้ายข้างนอกนะพายุในคือการเมืองเศรษฐกิจบ้านเราพายุนอกคืออเมริกาจะรบกันเราเตรียมพร้อมหรือยัง นะครับแล้วขณะนี้ภายนอกก็คือเรากำลังท้าเพื่อนบ้านรบนะครับผมบอกแล้ว นะครับนโยบายต่างประเทศต้องเป็นเพื่อนค่ายหมด CLV บวก3บวก1ไม่ใช่ขณะนี้เรากำลังจะตั้งท่าจะรบกับ อะไรครับแคนโบเดียตั้งท่าจะรบกับชนส่วนน้อยในพม่าไม่ใช่เรื่องเลย ท่านกำลังดึงประเทศไทยเข้าสู่สงครามระดับล่างนะครับสงครามระดับใหญ่ก็ระวังครับอเมริกาจะชวนเราไปรบจีนที่ไต้หวันนี่คือสิ่งที่เราจะต้องพบ แล้วนายกอุ๊งอิ๊งครับผู้หญิงรับไม่ได้แล้วครับมากไปครับถอยให้คุณพ่อเลยครับคุณพ่อขึ้นมาเลย นะ จะได้เล่นการเมืองข้างบนเล่นการเมืองข้างล่างลงมาเลย นะเห็นพ่อมีแนวทางคิดในอนาคตต่างๆลงมาเลยและให้ประชาชนเลือก การเมืองเราก็แยกไปสองขั้วครับ ขั้วหนึ่งคือขั้วทักษิณอีกขั้วหนึ่งขั้วไม่เอาทักษิณ คนรุ่นใหม่ไม่เอาทักษิณเลยนะครับพรรคประชาชนเอ่ยพรรคอะไรเอ่ยเรากำลังเป็น สองขั้วมันไม่ balance กันมันควรจะมีสักสามขั้ว ขั้วที่ไม่เอาใครเลยสักขั้วหนึ่งนะครับอย่างนี้เป็นต้นการเมืองก็เหนื่อยเพราะฉะนั้น ปี68ปีแห่งความเลวร้าย นะครับ รัฐบาลให้ของขวัญหรือยาพิษเนี่ยผมจะพูดอย่างเงี้ย เราเตรียมรับไว้ให้ดีนะครับโดยเฉพาะยิ่งอสังหาริมทรัพย์อย่าก่อหนี้ อย่าเป็นหนี้ใช้หนี้ให้ดอกเบี้ยไปหมด เก็บเงินสดไว้บริหาร cash flow management อยู่ให้ได้3ปี ใน real estate นะครับอย่าไปเชื่อนายกเก่าบอกว่าจะทำให้ดอกเบี้ยถูกคนจะมาซื้อบ้านมากขึ้นไม่มีหรอกครับ คนไทยไม่มีเงินซื้อบ้านไม่มีเครดิตพอท่านจะลดภาษีเท่าไหร่เขาก็มีเครดิตแบงค์ไม่ให้กู้แล้วครับ นี่คือสิ่งที่เราจะพบกับความจริงขอให้ทุกคนโชคดีครับเตรียมตัวไว้ช่วยตัวเองให้มากๆครับมาแน่ครับพายุสองก้อนนี้ และการเมืองของเรา วันนี้สวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับ